จูนได้แค่นี้แหละ ลูกค้ามารอบ 2,000 ตัวชดเชยรอบก็เสีย รถคันนี้ติดแก๊สมาด้วย แต่ถอดออกไปแล้ว นิ่งได้แค่นี้แหละ รอบนิ่ง แต่แถมมีไอ จากฝาวาล์วมาด้วยนะครับ ดูครับ อันนี้คืออาการเครื่องหลวมนะครับ อาการเครื่องหลวม ก็จูนรอบได้แค่นี้ การเครื่องหลวม ดูครับ ก็ได้แค่นี้ละ มารอบ 2,000 แต่ตอนนี้ก็จูนรอบให้ได้ เหลือสัก 1,100 เข้าเกียร์เปิดแอร์ เหลืออยู่ 900 ก็จบครับ อันนี้เคยติดแก๊สมา ค่า PPS ก็เพี้ยน เวลาช่วงเปลี่ยนเกียร์ก็มีอาการกระตุกอย่างแรงนะครับ 1-2 กระชากดังตัก รอบเดินเบาก็จูนได้แค่นี้ครับ ก็งานรับประกันจบยังไงก็ชดเชย แต่จะเนียนอีก ระดับไหนครับอาคันนี้ระดับนี้นะครับ ได้ระดับนี้แวคคัม2ตัวเกียร์ออโต้นะครับ ระดับนี้เลย ไปลองกับลูกค้าแล้ว ไปลองมา2รอบละ เดี๋ยวให้ลูกค้ามาลอง จะเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไอ้น้ำมันเครื่องฝาวาล์วกับ ตัววัดก้านน้ำมันเครื่อง หมดละจูนได้แค่นี้แหละ อันนี้ก็รอบก็เดินเบาได้ 1,100 ก็จูนรอบเครื่องไว้ได้ 1,100 นะครับ อันนี้ปิดแอร์ ปิดแอร์ ก็จูนรอบเครื่องได้ประมาณนี้แหละครับ ก็ได้ประมาณนี้เปิดแอร์ดู เปิดแอร์แล้วนะครับ รอบก็ประมาณนี้แหละ รถเครื่องมันหลวมด้วยกำลังเครื่องมันด้อยด้วย การจุดระเบิดก็หัวเทียนก็ดำก็ได้ประมาณนี้เข้าเกียร์เปิดแอร์ก็อยู่900ยังไงเครื่องไม่ดับยังไงไม่ขึ้นไป 2,000 แล้วครับ ค่า PPS ก็เพี้ยนตั้งเยอะเกินไปนะครับช่วงเปลี่ยนเกียร์1 2กระชากดังตึง ลองไปตรวจเช็คกันดูนะครับ วันนี้ก็จบ ตกเกียร์ว่าง ตกเกียร์ว่างนะครับปิดแอร์ ปิดแอร์ก็อยู่ประมาณนี้เอาได้ประมาณนี้หน่อยเดี๋ยวตั้งให้ลูกค้าไปประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวให้เขาไปลองใช้ดูก็ตั้งรอบลงมาอีกสักหน่อย ก็ค่อยว่ากัน เนี่ยครับเปิดแอร์ก็ได้ประมาณนี้เลย เข้าเกียร์ก็อยู่ประมาณนี้อันนี้ มันแตกนะครับมันเลยสั่น ดูนะครับ ปัญหามันแตกกันโซนมันแตกก็ทำให้เครื่องทำให้มันสั่นได้นะครับแตกไปแล้ว กันโซนก็สั่น เข้าเกียร์เปิดแอร์ก็อยู่900ก็ถือว่าปกติครับ ตบเกียร์ว่าง ก็อยู่ 1,000 ปิดแอร์ ก็อยู่เหลือสัก 1,100 ก็จูนให้ลูกค้าไปแบบนี้ก่อนครับ ถ้าเขาบอกว่ารอบสูงเกินไปก็จูน vacuum ลงมาจูนอากาศลงมานิดนึงอากาศคือรอบเครื่องนะครับ แต่แอร์ได้แล้ว เปิดแอร์ โอเคครับ เปิดแอร์รอบก็อยู่ประมาณนี้เลย ปิด AC เปิดแอร์เปิดหน้าคลัตช์คอมแอร์ ปิด เปิด เข้าเกียร์ ก็อยู่ประมาณนี้เลยครับ900อันนี้มาสั่นหน่อย โอเคครับ รู้เรื่องเดี๋ยวส่งลูกค้า น่าจะมองเห็นนะครับ ทิ่มไปนี่เลยครับ มันพ่นออกเยอะเกิน